คุณเคยสงสัยไหมครับว่าสนามบินไหนในโลกที่มีผู้โดยสารมากที่สุดคำตอบอาจไม่ใช่อย่างที่หลายๆคนคิดนะครับเพราะมันไม่ได้อยู่ในเมืองท่องเที่ยวอย่างปารีสโตเกียวหรือดูไบแต่มันคือสนามบินในสหรัฐอเมริกาที่ชื่อว่า Hartsfield-Jackson Atlanta International Airport สนามบินนี้นะครับตั้งอยู่ในเมือง Atlanta รัฐจอร์เจียของสหรัฐอเมริกาและได้ชื่อว่าเป็นสนามบินที่คึกคักที่สุดในโลกวัดจากจำนวนผู้โดยสารที่เดินทางเข้าออกในแต่ละปีข้อมูลล่าสุดนะครับจากปี สองพันยี่สิบสาม ระบุว่ามีผู้โดยสารมากกว่า หนึ่งร้อยสี่ ล้านคนใช้บริการที่นี่ทำให้ Atlanta Airport นะครับครองอันดับหนึ่งของโลกเหนือคู่แข่งใหญ่อย่าง Beijing Capital International Airport หรือ Dubai International Airport นะครับในอาหรับเอมิเรตส์หลายคนนะครับอาจแปลกใจว่าทำไมเมือง Atlanta ซึ่งไม่ได้เป็นมหานครระดับนิวยอร์กหรือ แอล เอ ถึงมีสนามบินที่คึกคักที่สุดคำตอบก็คือทำเลที่ตั้งนั่นเองครับ Atlanta นะครับอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกาเป็นจุดศูนย์กลางนะครับที่เชื่อมต่อเที่ยวบินทั้งฝั่งตะวันออกตะวันตกเหนือและใต้สนามบินแห่งนี้นะครับเป็นศูนย์กลางการบินของสายการบิน Delta Air Lines ซึ่งเป็นหนึ่งในสายการบินที่ใหญ่ที่สุดของโลก Delta นะครับใช้ Atlanta Airport เป็น hub นะครับหรือเป็นศูนย์กลางการต่อเครื่องทำให้มีเที่ยวบินเชื่อมโยงไปยังเมืองใหญ่และเล็กทั่วอเมริการวมถึงเที่ยวบินระหว่างประเทศระบบการจัดการของสนามบินนะครับก็เป็นจุดขายที่สำคัญเช่นกัน Atlanta Airport นะครับออกแบบให้การเชื่อมต่อระหว่างเที่ยวบินสะดวกมากผู้โดยสารจำนวนมากจึงเลือกต่อเครื่องที่นี่เพราะสามารถเปลี่ยนสายการบินหรือเที่ยวบินได้ภายในเวลาอันสั้นอีกเหตุผลนะครับก็คือเศรษฐกิจสหรัฐที่มีความต้องการเดินทางภายในประเทศสูงมากสหรัฐอเมริกานะครับเป็นประเทศที่ใหญ่เที่ยวบินภายในประเทศจึงหนาแน่น Atlanta นะครับจึงเหมือนประตูที่เชื่อมทุกภูมิภาคเข้าด้วยกันถ้าเราลองจินตนาการนะครับภายในวันเดียวสนามบินแห่งนี้มีเที่ยวบินนับพันลำขึ้นลงมีผู้โดยสารจากทั่วทุกมุมโลกมาต่อเครื่องเดินทางเพื่อทำธุรกิจท่องเที่ยวเยี่ยมครอบครัวหรือขนส่งสินค้าทำให้ Hartsfield-Jackson Atlanta International Airport นะครับไม่ใช่แค่สนามบินแต่เป็นเมืองเล็กๆที่ไม่เคยหลับความคึกคักนี้นะครับยังเป็นผลจากการพัฒนาอย่างต่อเนื่องสนามบินนะครับมีรันเวย์หลายเส้นอาคารผู้โดยสารขนาดใหญ่ร้านอาหารร้านค้าและบริการครบครันเพื่อรองรับผู้โดยสารนับแสนคนต่อวันและถึงแม้โควิด สิบเก้า นะครับจะทำให้จำนวนผู้โดยสารลดลงทั่วโลกแต่ Atlanta Airport นะครับก็กลับครองแชมป์อย่างรวดเร็วเพราะสหรัฐฟื้นตัวไวมากในช่วงนั้นและเที่ยวบินในประเทศก็กลับมาเป็นปกติแทบจะในทันทีสนามบินนี้นะครับจึงเป็นสัญลักษณ์ของการเชื่อมต่อระหว่างผู้คนเมืองและทวีปเป็นหัวใจสำคัญของการเดินทางในยุคโลกาภิวัตน์ทำให้โลกเล็กลงนะครับในแง่ที่คนสามารถเดินทางข้ามทวีปได้ภายในไม่กี่ชั่วโมงและนี่แหละครับคือเรื่องราวของ Hartsfield-Jackson Atlanta International Airport สนามบินที่มีผู้โดยสารมากที่สุดในโลกไม่ใช่แค่ตัวเลขแต่คือประตูที่เชื่อมผู้คนความฝันและเรื่องราวนับล้านถ้าคุณชอบเรื่องเล่าเรื่องราวการเดินทางสถิติรอบโลกและเกร็ดที่น่าสนใจฝากกดติดตามกดไลค์หรือแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับและพบกันในตอนต่อไปของเรื่องเล่ารอบโลกสวัสดีครับ